ลัง
ตั้งใจฟังเหตุผล
เขียงครูคำ ปิ้งไก่เขียงครูคำครับวันนี้
ของคน ที่เศร้าฮักกั
โดย ปิ้งสูตร
น
มดแดงปลาแดก เขียงครูคำสูตรมดแดงปลาแดก ปิ้ง ไก่ใส่ปลาแดก
นี่ไก่ใส่หมูแดง
อ่อนซ้อนไหล ปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
อ่อนซ้อนหลาย อะไรตอน
ใส่หมูแดงทับปลาแดกกันด้วย
ปิ้งไก่ใส่ปลาแดก หอมห่วยห่วยครับเดี๋ยวนี้
อ้ายเคยโทษเขาเบิดแหง ว่าเขามาแย่ง
ครับ
ว่าเขาเป็น
ตอนนี้ขนุนเป็นลูกมือ
มา
ครับศึกษามาแล้วว่า
เมื่อได้เห็น
การกินปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
ตำตา จึงได้หูว่า
ลด ความดัน
อ้ายโง่มาตั้งนาน
ลดเบาหวาน
เรียกแซ่บแซ่บ
ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน
เนี่ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ทิมกันง่ายแค่น้อใจคน